สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเทอร์โบอีกครั้งนะครับผม เดี๋ยว พี่มากุโร่รอสักครู่เดี๋ยวมานะครับ ก็อยู่กับผมไปก่อน ก็จะเป็นงาน One Piece Card Game Flagship นะครับ อันนี้เป็นครั้งที่ สี่ แล้วนะครับผมจากทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกัน อันนี้ก็เข้าสู่ Swiss Round รอบที่ หก นะฮะ ก็เริ่มที่จะเรียกว่าเข้าสู่ช่วงท้ายๆของการแข่งขันแล้วนะครับผม เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเป็นใครนะครับ จะเป็น deck อะไรที่มาเจอกันนะฮะ วันนี้จะเห็นได้ว่าสีม่วงเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ต้องมาดูว่าจะเป็นสีม่วงอีกหรือเปล่านะฮะ ก่อนอื่นก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะฮะผู้สนับสนุนใจดีของเรานะฮะ ก็เริ่มจาก Kidz and Kitz นะฮะที่อุปการะคุณในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะฮะทำให้เราได้มีการแข่งขันที่เรียกว่าเข้มข้นนะครับผมได้มาลองประชันฝีมือกัน แล้วก็ร้านการ์ดอีก สอง ร้านนะฮะร้านการ์ดชั้นนำก็คือร้าน HalouiS 's Home แล้วก็ร้าน Modern Card นะครับอยู่ที่ออเววันพลาซ่าชั้น สี่ นั่นเอง เลือกซื้ออยากจะหาซื้อการ์ดนะฮะวันพีซก็ปรึกษา สอง ร้านนี้ได้เลย ไม่ว่าจะทางแฟนเพจนะฮะก็คือร้าน HalouiS 's Home แล้วก็ร้าน Modern Card เนี้ยหรือว่าจะเดินไปที่ออเววันพลาซ่าเลยก็ได้ บริการสอนเล่นนะฮะพนักงานเพียบพร้อมเลยนะครับผม ก็ตอนนี้รอสักครู่นะฮะ ตอนนี้กำลังทำการ set up รอผู้เข้าแข่งขันเดินเข้ามาประจำโต๊ะการแข่งขันของตัวเองกันนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเหงาๆเลยนะฮะ เสียงก็เริ่มที่จะแหบแห้งแล้วนะครับผม <laughs> สปอนเซอร์ยาอมนี่เข้าได้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะมีวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ก็จะเป็นครั้งที่ห้านะฮะ แล้วก็ได้ข่าวมาว่าจะมีการแข่งขันแบบนี้อีกในวันที่ สิบเจ็ด นะครับผม แต่ของรางวัลอาจจะเปลี่ยนไปนะฮะ อาจจะไม่ใช่ลูฟี่ที่เป็นตัว run number แล้วนะฮะ จะเป็นอะไรก็ติดตามได้ที่แฟนเพจฮาหลุยโฮมแล้วกันนะครับผม ติดตามกดไลค์ไว้ได้เลย แล้วก็ ตอนนี้ จะเป็นการถ่ายทอดสดนะครับผมการแข่งขัน One Piece Card Game Flagship นะครับ ที่เพจไทยการ์เดสคับนะฮะยังไงกดไลค์กดแชร์ไปก่อนได้เลยนะฮะยังไงก็ฝากช่วยพวกเราด้วยนะครับผมยังไงก็ ช่วยพวกเราง่ายๆนะฮะกดไลค์กดแชร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยสนับสนุนพวกเราแล้วก็วงการการ์ดเกมวันพีซแล้วนะครับผม เอาละฮะ ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันโต๊ะหนึ่ง standby แล้วนะฮะจะเป็นใครเอาละครับโอ้โหเรียกได้ว่าพลิกเลยทีเดียวจากที่เป็น deck ไคโดสอง deck สองสีเจอกันนะฮะในเมื่อเกมที่แล้วสองเกมที่ผ่านมาตอนนี้จะเป็นการแข่งขันระหว่างคุณ Ending และคุณ Pro P นะฮะโดยคุณ Ending จะเล่นเป็น leader ทาฟังกาลอสีเขียวแดงนะฮะ แล้วก็คุณ Pro P จะเล่นเป็นกัปตันคิดนะฮะสีเขียว ก็เป็น deck ที่ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่า meta เลยนะฮะสำหรับยุคสมัยนี้ โอ พี ศูนย์ หนึ่ง ตอนนี้ เอาละฮะ ก็สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะ ถ้า สงสัยทำไมคุณเอนดี้มี life อยู่สี่ก็คือคุณเอนดิ้งเขาเล่นเป็น leader ที่มี สอง สีแดงกับเขียวนะฮะ การที่เล่น lady อ่า leader สองสีณตอนเนี้ย life จะฮะเขาจะกำหนดให้แค่สี่ life นะครับผม แต่ข้อดีแรกแรกมาก็คือเขาจะได้จัด deck ที่ค่อนข้างหลากหลาย คือใส่การ์ดแดงก็ได้ ใส่การ์ดเขียวก็ได้นะครับผม ไม่เหมือนคุณโปรพีที่ใส่ได้แต่สีเขียวอย่างเดียว แต่จะได้ life ไปถึงห้า life เลยทีเดียวนะฮะ เอาล่ะครับ จะเป็น turn ของใครก่อน การกำหนด First Player เนี่ยค่อนข้างสำคัญ อ่ะ เป็นคุณ Ending นะฮะ ลงมาเป็นนามิก่อนนะครับ นามิตัวนี้ก็ไล่ลงมาปุ๊บ เปิด top deck ห้าใบเลือกกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางได้หนึ่งใบนะฮะ ยกเว้นนามิ แล้วที่เหลือสี่ใบก็ยัดลงไปใต้กองนะครับผม ก็เลือกที่จะเป็นชอปเปอร์นะฮะ แต่ยังลงไม่ได้นะฮะ ด้งไม่พอ เข้า turn ของคุณโปพีเปิดสองด้งนะฮะ กับจั่วการ์ดหนึ่งใบ อ่า ข้อดีของคนเริ่มหลังก็คือจะได้ด้งมากกว่าแล้วก็ได้จั่วนะครับผม แต่ว่าคนเริ่มคนแรกเนี่ยจะไม่ได้จั่วใน turn แรกนะครับ เอาล่ะ ลงเป็น killer ไล่สองนะฮะ เป็น blocker นะครับตัวนี้ มีความสามารถเมื่อติดหนึ่งด้งและมี character สามใบขึ้นไป เมื่อบล็อกจะได้จั่วหนึ่งใบนะฮะ แต่ตอนเนี้ยถ้าบล็อกไปอ่ะจะไม่ได้จั่ว เพราะว่าไม่ได้ติดด้งและ character มีแค่ตัวเดียวนะฮะ เอาละ turn ของคุณ Ending นะฮะ ลงเป็นเมโกะมามุชินะฮะ จะทำการ rest character ที่ค่าไล่สามลงไปฮะก็จับ killer rest แล้วเอารอโจมโจมตีเข้าไปเลยที่ killer นะฮะ จากนั้นลง base แล้วก็จบ turn โอ้โห เกมไวจริง ๆ นะครับ โอเค ตอนนี้คุณ Ending ได้ character สามตัวแล้วนะฮะ ถ้า ห้า ตัวเมื่อไหร่เนี่ยความสามารถของรอเนี่ยจะมาทันทีเลยนะฮะ ก็คือจ่าย สองด้งแล้วก็ทำการสลับ character นะฮะ เอาตัวหนึ่งขึ้นอีกตัวหนึ่งลงมาที่สีแตกต่างกัน อ่ะ turn ของคุณโปรพีนะครับ ตอนนี้มีสี่ด้งแล้วไล่เป็นเนโกมามุชิเหมือนกันเลยครับ อ่ะ เลือกที่จะ tap ตัวนามิแล้วเอา leader คิดตีเข้าไปนะฮะ ก็คือเป็นการตัด character นะครับผม จากนั้นลงมาเป็นโบนี่นะฮะ แล้วก็ จบ turn เลยนะฮะ เลือกที่จะเปิดด้งไว้หนึ่งด้งนะฮะ ไม่ยังไม่ใช้ความสามารถของบอนนี่นะ เอาละครับ เข้า turn ของคุณ Ending นะครับ จะสามารถ ไล่ character ลงมาจนเต็ม ห้า ได้ไหม turn นี้ก็คือ deck ทันฟันก็เราอะส่วนใหญ่จะเป็นค่าไล่หนึ่งเป็นส่วนใหญ่ฮะ การที่จะปูบอร์ดให้เต็มเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับ ต้องบอกอย่างนี้แล้วกัน เอาละ ตีเช็คไปก่อนนะฮะ เอา leader ตี leader ครับ ห้าพันขอการ์ดหนึ่งพันนะฮะ ถ้าจะการ์ดขอการ์ดแค่พันเดียว เอาละแล้วก็เลือกที่จะ take life ไปเลยนะครับผม ก็จับนะฮะ จะได้ trigger ไหม โอเคครับ ตอนนี้คุณโปรพีเหลือสี่ life แล้วนะครับผม อ่ะแล้วก็ลงมาเป็นชอปเปอร์แล้วก็โอทามะนะฮะ
ก็เป็นสี่ life เท่ากันเรียบร้อย
ครับผมอ่ะมาแล้วครับพี่มากุโร่
นะครับโอ้แล้วก็ใช้ ทางฝั่งของแชมเบอร์เลย
เรียบร้อยครับ โอ้โห
แล้วลงมาเป็นลูฟี่ด้วยนะ
โอ้โห ไล่สองแต่ได้ลูฟี่
ครับ
cost ห้าครับพี่มากุโร่
อ่าฮะ
แล้วตัวนี้มี skill rush ด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวไม่ตี
ฮะ
ฮะแกไม่ตีครับ
ไม่ตีเหรอ
แกโอ้โห
เออ ไม่ตีจริงๆ ก็อาจจะเก็บไว้
ผมผมผมมองว่าคือเขากลัวว่าจะได้มือเพิ่มนะครับผมก็เลยไม่ตีดีกว่า
อือฮึ เหรอครับ อืมก็เป็นได้
แต่ก็
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่า ก็ไม่ควรไม่รีบลงไม่ก็ต้องรีบลงก็ได้
<laughs> ใช่ เพราะ
ครับผม
เพราะว่าความจุดเด่นของเขาคือมี skill rush นะแต่ถ้าถ้าเกิดปล่อยผ่านนี้ก็เหมือนกับไม่มี
ใช่
skill rush นั่นเอง
ใช่ครับผมโอ้โหแล้วลงมาครับเนี่ยครับโดนทางฝั่งของอีซู
อีโซอีโซ
อีโซนะครับจับ
จับ rest
จับ rest ได้ค่าไล่สี่หรือต่ำกว่า
ครับผมจะ rest เป็นตัวอะไรนะฮะ
ก็จะเป็นแก๊งเบสหรือชอปเปอร์หรือว่าเป็นโอทามะก็ได้
ครับผม ก็ได้นะฮะ ต้องดูว่าอยากจะตีตัดตัวไหนไปนะพี่มากุโร่อ่า
อ๋อเป็นชอปเปอร์นะครับผม
เป็นชอปเปอร์นะฮะ แล้วเอาเนโกะมามุชิขวนไม่ใช่ชอปเปอร์นะฮะ แล้วก็ปล่อยเลย เพราะว่าเนโกะมามุชิมี power ถึง สามพัน
ครับผมแล้วก็ใช้คิดครับผมโจมตีใส่รอนะครับผมลาฟาก้ารอครับเหลือสาม
แล้วตีเข้าไป
life ครับ
อ่า ไม่เลือกที่จะเอาแก๊งเบชมาบล็อกนะครับเพราะอยากให้บอร์ดเต็มนั่นเองอ้าวมาแล้วเป็นโอคิคุ
อืม ครับผม
แล้วจบ turn เลยนะครับสำหรับคุณโปรพี
โอเคคูก็จะค่อนข้างจะเขาเรียกว่าเป็นตัวที่สร้างความอึดอัดให้กับทางฝั่งของ
โอ้โห
Ending นะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่ามีตัวค่าไล่เล็กๆทั้งนั้นเลย
ทางนั้นเลยครับเข้าเข้าความสามารถเขาหมดเลย
นะครับ ใช่
เอาละลงเป็นบอนนี่แล้ว search เลยฮะห้าใบบนหาซุปเปอร์โนวาหนึ่งใบ
อืมก็น่าจะ น่าจะเป็นลาฟาก้ารอนะครับ
ครับผมก็ combo รัวๆ
ใช่ครับ
<laughs> อ่ะขอดูการ์ดบนมือก่อน
ในมือเนี่ยผมเห็นคร่าวๆมีคิดไล่แปดอยู่นะครับก็อาจจะเป็นตัว late game นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องการทางฝั่งของตัวกลางๆสักตัวหนึ่ง
ครับผม
ซึ่งลาฟาก้ารอก็เป็นทางเลือกที่ดี
อ่าเอาละฮะ โอ้โห มีเจสพิทัลด้วยนะฮะในมือ
อ่า
แต่อาจจะยังใช้ตอนนี้อาจจะยังไม่คุ้ม
ใช่
หรืออาจจะตัดเป็นโอคิคุไปเลยก็ได้ มารอดูกันนะฮะ
ก็ก็ได้การที่จะตัดโอคิคุเลยก็ได้นะครับสำหรับทางฝั่งของตัวตัวเจ็ตพิกโต
ครับผม ครับผม
แต่ลาฟาก้ารอเมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยเหมือนจะเป็นลาฟาก้ารอเอ่อ
ที่ไม่ใช่แชมเบิลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมอ่าเนี่ยครับเป็นตัวที่จับจับจับ active นะครับ
อ่าเป็นตัวบิด เป็น active เป็นฟันก็รอจาก starter deck อ่า
ใช่ครับนะครับก็ใช้ไปทั้งหมดสองนะครับสองด้ง
จากการไล่บอนนี่และใช้ความสามารถนะฮะ
ครับผม
เล่นอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับสำหรับ deck นี้ อ่ะตีไปที่เนโกะมามุชิฮะ
อืม อ่าก็ตีเลือกตีในกลุ่มมาบุชิของฝั่งตรงข้ามนะครับเสร็จแล้วเสียบด้งให้กับลูฟี่นะครับเป็นหกเจ็ดเจ็ดพันนะครับ
ปล่อย เป็นเจ็ดพันครับผม ตีไปที่ leader ฮะ อ่ะ คุณโปพีรับ
รับนะครับเรียบร้อย
รับอีกหนึ่งเหลือสามนะครับ ไม่มี trigger นะฮะเอาจับขึ้นมือเลย แล้วก็ไล่อีก
อ๋อแล้วเป็นแชมเบอร์นะครับผมลงมา
โอเคครับ เป็นแชมเบิลแล้วก็จับลูฟี่ตั้งนะครับ
แล้วก็จับ ลูฟี่ตั้ง
จากความสามารถของทัฟฟากาลอที่เป็น character แล้วก็ตีอีกรอบหนึ่งฮะ
ครับผม
โอ้โหแล้วรับด้วยครับพี่มากุโร่
รับได้ครับตอนนี้
ตอนนี้เหลือสอง life นะครับสำหรับคุณโปพี
จะบอกว่าทางฝั่งของกัปตันคิดเนี่ยสามารถรับได้ถึงหนึ่ง
อ๋อครับ
นะครับผมรับได้ถึงหนึ่งเลยนะครับแต่สุดท้ายแกก็กาดสองพันนะครับผม
เอาละแล้วก็ตีซ้ำไป ต้องการ์ดแล้วครับ อ่าแล้วก็จบ turn เป็น turn ของคุณโปพีนะครับ
อืมเนี่ยครับเดี๋ยวการโจมตีเราจะเห็นนะครับคิคุเนี่ยจะโจมตีใส่ลูฟี่และสั่ง rest ทางฝั่งของแก๊งแก๊งเบสนะครับผม
blocker ครับผม เพื่อไม่ให้มาบล็อกได้
ใช่
blocker จะบล็อกได้เนี่ยคือต้องตั้งอยู่
ถูกต้องครับ
ถ้านอนไปปุ๊บจะบล็อกไม่ได้ใช่ไหมครับพี่มากุโร่
ใช่ใช่ครับผมแต่อาจจะต้องเสียบให้ให้เยอะนิดนึงนะครับผมครับ
อ่าจะได้ตีเข้านะฮะ
แต่ว่ามีฮอว์กินอยู่ก็อันนี้อีกตัวหนึ่งที่สร้างความน่ารำคาญเหมือนกัน
ครับผมยังดีที่ไม่โผล่มา ถ้าโผล่มานี่หนักใจเลย
ใช่
เอาละติดด้งไปที่โอคิคุแน่นอนฮะ แล้วตีไปนะฮะ น่าจะเป็นลูฟี่ อ่าลูฟี่จริงๆ
ครับผม
แล้วก็สั่ง rest เป็นแกงเบสตาม concept เลย
ใช่ก็คือต้องเสียมือครับอย่างน้อยก็คือต้องมี
เอาละ
หนึ่งพัน โอ้ก็เรียบร้อยครับ
อ้าวแล้วปล่อยด้วยนะโอ้แล้วจริงๆลูฟี่ตัวนี้เป็นตัวแบบตัวของดีเลยนะสำหรับ deck ทาฟังกาลอ
ก็ อืม แล้วก็อิโซครับโจมตีใส่ทางฝั่งของบอนนี่ครับก็ไม่น่าจะรอดนะครับบอนนี่จริงๆแล้ว
ครับผม
key ของ deck deck เขียวแดงที่ที่เขียวต้องจัดการคือการเคลียร์บอร์ดให้ให้ได้เยอะที่สุด
ครับผม
นะครับผมอ่าและใช้บอนนี่ก่อนอุ้ย
แล้วก็ อ้าวไม่ได้ไม่ใช้ความสามารถครับเลือกที่จะตีไป้เลย
โอ ตีแก๊งเบสเขากาดได้นะครับแบบนั้นโอ้โหนี่ครับผม
โอ้โห นั่นนะครับ แล้วถ้าโจมตีด้วยบอนนี่ไปอย่างเงี้ย บอนนี่จะใช้ความสามารถไม่ได้นะฮะเพราะว่าจะใช้ความสามารถต้องจับตัวเอง
ใช่ ครับอ่ะ
rest
แต่ว่ายังเหลืออยู่เจ็ดด้งนะครับผม
โอ้โห ก็คือตีอย่างเดียว
อาจจะเป็น blocker ไล่เจ็ดเป็นฮอกิน
ฮอคินมาแล้วมาจริงๆ blocker นะ killer
นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นทางฝั่งของ killer blocker นะครับผมเรียบร้อยกลายเป็นว่าทางฝั่งคุณป๊อปคุณคุณโปรพีเนี่ยมีบอร์ดเต็มกว่านะ
ครับผม โปรพี ครับผม
ตอนนี้ต้องเป็นฝั่งของคุณเอนดิ้งนะครับต้องปูบอร์ดแล้วครับโอ้โหและในมือเหมือนจะเห็นหนึ่งใบนะครับอาจจะเป็นเจสพิทอล
อ่า เป็นอะไรฮะ โอ้โห ก็มาถูกจังหวะนะมาตอนที่ฮอคินจั่วมา
อืมแต่ว่าจั่วจั่วได้เป็นนิโคโลบินแต่ในมืออยู่เนี่ยอาจจะมีอยู่แล้วนะครับ
โอเคฮะ ครับผมตอนนี้ก็ด้งพอเยอะพอแล้ว <laughs> พอสมควรนะฮะ
สิ่งที่ต้องจัดการเลยคือฮอกิน
เอาละ ฮอคินเนี่ยแหละครับเพราะจะมาตัดบอร์ดเรา
เพราะว่า ใช่ฮอกินสำหรับ deck อ่าสำหรับ deck ลาฟาก้ารอแดงเขียวนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เราไม่อยากเจอ
ไม่อยากเลยฮะ
ใช่ถ้าเราอยากจะทำลายให้เร็วที่สุดเพราะว่าเขาตีแล้วลุกได้สองรอบนั่นคือเก่งมาก
เขาเขาตีได้ <laughs> สองทีนะฮะ
ใช่ครับ
โอคิคุว่าปวดหัวแล้วฮอคินนี่ปวดหัวหนักกว่าเดิมอีกเพราะ power ก็สูงอีก
ใช่ ถูกต้องครับเอาละครับจังหวะนี้ครับก็ใช้ทางฝั่งของเนโกะมามุชิครับโจมตีทางฝั่งของบอนนี่ก่อน
บอนนี่ครับ ก็หาของไม่ได้แล้วนะครับคุณโปพี
อืม แล้วก็เป็นทางฝั่งลาฟาก้ารอครับโจมตีใส่ทางฝั่งของอิโซเอ้ยคิคุครับผมโอคิคุ
อีโซหรือเปล่า อ่ะกาดสองพันนะครับ
อ่าก็กาดได้ครับเรียบร้อย
สวัสดีคุณอารินนะครับ บอกว่ามาต่อกันรอบที่หกครับผม
อ่าครับผมสวัสดีครับ แล้วก็ลาฟาก้ารอครับตีที่ เจ็ดพัน ครับ
โอ้โห
ก็ใช้ Killer Box ครับบล็อกไปนี่คิคูนี่รักเหมือนลูกครับผมแล้วเป็นลา
บล็อกครับโอ้โห ครับผมแล้วเป็น
คิดค่าไล่แปดครับผม
คิด โอ้โห แต่ยังไม่มีด้งติดนะฮะ
ใช่
ยังดูดไม่ได้นะครับ
ยังดูดชีนไม่ได้นะครับผมครับ
อ่า ทีนี้จะได้เห็นฮอคินทำการเคลียร์บอร์ดแน่นอนฮะ
ใช่ บอร์ดครั้งแรกเนี่ย อาจจะต้องเคลียร์เนโกะอ่ามามูชิผมว่าลาฟาก้ารอก่อน
เสียมือเยอะแน่ๆ ครับผมตีรอไปก่อนเลย
ดีสุด เพราะว่าเช็คว่าเขาจะกาดหรือไม่กาดแล้วตัวเนโกะมามูชิเนี่ยตีเมื่อไหร่ก็ได้
เอาตัวอื่นตีได้นะฮะ
ใช่ อ้าวครับผมครับลาฟาก้ารอ
อ้าวจริงๆด้วยครับ แล้วก็กลับมาตั้งนะครับ
ตีแล้วลุกอ่านะครับผมเป็นคนสู้ชีวิต เอ
<laughs> ครับ
อครับ
ใช้งานเยอะหน่อยนะฮะ
อืมอ่าจังหวะนี้ครับ
แต่คุ้มค่าแน่นอนไล่ลงมาเนี่ย
คือถ้าเป็นผมผมจะพอแล้ว ผมเก็บไว้ตีกัปตันคิด turn หน้า
ตีเข้าตีเข้า leader ไปเลย
ใช่ หรือไม่ก็
อ๋อ หรือก็ยืนไว้เลย
ใช่
ครับผม
แล้วก็ ห้าพัน ครับ ใส่ทางฝั่งของลาฟาก้ารอ
ครับ เข้าไหม เข้าไหม อ้าวกาดด้วย
กาดหนึ่งพันโอ้โหกาดโรบินนะ
โรบินเลยนะครับ ยอมเสียโรบินกันเลยนะฮะ คือไม่อยากให้
แต่ว่า
life เหลือต่ำแล้วล่ะครับ
แต่ว่าลาฟาก้าเออแต่ว่าทางฝั่งของฮอว์กินเองเนี่ย ก็ต้องระวังเจสฟิทัล
อืมใช่ครับ
เพราะว่าเขาอยู่ใน range พอดีคือ หกพัน
หกพัน
แบบนี้อาจจะไม่ได้ตีนะ
อ่า
turn หน้า
ใช่
ก็อาจจะต้องตี
ครับผม
turn นี้เลย
ต้องรอดูกันนะฮะ ว่าคุณเอนดิ้งตัดสินใจจะใช้ไหม
แต่ถ้าเกิด
แต่อยู่บนมือแล้วใช่ไหมครับพี่มากุโร่
อืม ใช่ครับ แล้วก็เป็นทางฝั่งของบอนนี่ครับ ลงมาพร้อมใช้
โอเคฮะ
skill ครับ ก็ search หานะครับผมในส่วนของเอ่อซูเปอร์โนวานะครับ
ซุปเปอร์โนวา
แล้วก็เป็นทางฝั่งของแก๊งเบสครับผม
แก๊งเบสโอ้แสดงว่าในมือนี่มีอะไรให้เล่นเยอะนะฮะ เอาค่าไล่หนึ่งขึ้นมือแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยเขามีฮอว์กินอยู่อีกใบหนึ่ง
อืม โอเคฮะ
จะลงไปกดดันไหมฮอว์กินโอ้โหแล้วลงทางฝั่งของแก๊งเบสไปครับ
เอาละฮะ เบส แต่อย่างนี้ถ้าจะลงอะไรเพิ่มก็ต้องเอาตัวหนึ่งทิ้งนะฮะ
อ่าใช่
เพราะบอร์ดเต็มแล้ว
แล้วก็นี่ครับผมใช้ความสามารถนะครับของอ่ากัปตันคิดนะครับผมลุกขึ้นมา
อ๋อโอเค แล้วก็โอเคครับ ไม่เลือกลงอะไรเพิ่มนะฮะ แต่โจมตีเลย
เจ็ดพัน ครับ แล้วก็ตีอีก แปดพัน ครับ จะเอาไหมโอ้โหและรับครับ ending โอ้โห
อุ้ย
สุดยอดครับ
ศูนย์ life แล้วนะครับตอนนี้
โอ้โห เอาแล้วครับ ศูนย์ life ครับ
อุ้ยอันตรายแล้วครับ
เข้าข้อแต่ว่าเขามีเจ็ตพิทเทิลแล้วก็
แล้ว บอร์ดเต็มเลยนะครับ คุณโปรพี turn หน้านี่ ถ้าเคลียร์ไม่ได้นี่โดนแห่ตีแน่
มารถแห่รออยู่แล้วตอนนี้
แต่ยังดีที่คุณเอนดิ้งยังมีคิดค่าไล่แปดอยู่นะฮะ ตอนนี้ต้องอาจจะต้องลง blocker ตัวเล็กๆๆๆๆลงไป
ตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือต้องกำจัดฮอว์กินก่อน อันดับแรก
ครับผม อันดับแรกเลยไม่งั้นตีหนัก <laughs> สองรอบ
ฮอว์กินนี่คือสองรอบยังไงก็กันไม่อยู่
ครับผม อาจจะเสียคิดไปได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
แต่ก็อย่างว่าคงเอาติดด้งเพิ่มให้คิดแล้วก็เอาคิดตีไปที่ฮอคินนั่นแหละ
ครับผม
แต่ว่าคุณโปพีมี
คือ
<laughs> blocker อยู่หนึ่งตัว โอ้โห
คือจะบอกว่าทางฝั่งของ สีเขียวเขียวแดงรอเนี่ย เวลาเจอกับเขียวล้วนอย่างกัปตันคิดเนี่ย สิ่งที่มันกวนใจอย่างหนึ่งคือการลุกตีลุกตี
ครับผม
นะครับ ของทางฝั่งสีเขียว
ไม่ว่าจะทั้ง character ทั้ง leader ก็ดีโอ้โห
ใช่ มันทำให้ทางฝั่งของ deck เอ่อ deck ทางฝั่งของลาฟาก้ารอแดงเขียวเนี่ยมันตั้งบอร์ดยาก
ครับผม
พอมันตั้งบอร์ดยากปุ๊บเนี่ยความสามารถอะไรต่างๆ มันก็ไม่ค่อยเกิดและเนี่ยมาแล้วครับ
เออครับ ต้องตีก่อนนะฮะ
แปดพัน คือตรงนี้กาดได้อ่าครับหมอแก๊งเบสครับผม
เป็น ครับผม ต้องแน่นอนฮะ ต้องเอาตัวนี้การ์ดไปก่อนแน่นอน เพราะถ้าเลือกที่จะการ์ดโตจากบนมือเนี่ยจะเสีย
แต่ในมือผมเห็นมีค่าไล่แปดอีกใบหนึ่งนะ อาจจะลงใบนั้นมาหรือเปล่าทางฝั่งของ
ฝั่งไหนครับ
Ending
โอ้ ครับผม
อาจจะลงตัวคิดค่าไล่แปดมาสองใบ
อืม ใบได้ใบเดียวดงไม่พอ อ๋อ หมายถึงใบที่สอง
ใช่ใช่ใช่
โอเค เอาละฮะ แต่ก็เหลืออีกเก้าด้งใช่ไหมครับพี่มากุโร่
โอ้แต่ว่า
ทำอะไรได้เยอะเลย
ในมือเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ตพิทอลนะ เป็นอีกใบหนึ่งที่ลบหมื่นเออเป็น
Round Table
Round Table นะครับผม
ก็อาจจะยัง
ไม่ได้ใช้เพราะว่าเพราะว่าเมื่อกี้แกปาโรบินไปแล้วนะครับผม
ใช้เออยังไม่ได้ใช้ ครับผม ปกติจะมา combo กับโรบินเนอะ
ใช่ แกปาโรบินทิ้งไปก็เลยไม่ได้น่าจะได้ใช้อะไรเท่าไหร่
เอาละฮะ ต้องรอดู
อ่าครับมาครับสองก่อน
สองก่อนเป็นอะไรฮะ เป็น Round Table จริงๆด้วยครับ คุณพี่มากุโร่
ใช่ครับ
จะทำอะไรติดที่ leader หรือเปล่า อู้หือคิดหนักเหมือนกันฮะ
อาจจะเป็น
เพราะถ้าเลือกผิดนี่อาจจะโดนตีน็อกได้เลย
อะไรเลือกเป็นฮอว์กินนะครับ ลงมาครับอื
โอเคครับ
เราก็มีฮอว์กินน่ะ
อือหือ
นายก็มีฮอว์กินได้นะ
แต่ว่าจะโดน จะโดนโจมตีเข้าไปเนี่ยสิ
แปดพันโอ้โห
อ่ะ เอาละครับ แล้วปล่อยด้วยนะครับ แล้วจบ turn เลยนะครับผม
อาจจะเป็น turn สุดท้าย เพราะว่าทางฝั่งของคุณโปรพี all in ได้
ครับ
ด้วยกัปตันคิด และผองเพื่อน
แล้วก็
and the gang ของเขา
ไม่มี
ไม่มี blocker จริงๆแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยคิคุตีเข้าไปก่อนเช็คมือ
ไม่มี blocker ด้วย ครับผม
และที่เหลือเนี่ยก็ all in ที่ทางฝั่งของกัปตันคิดนะครับผม
ใช่ สำคัญคือว่าจะล้มคิดคอร์สแปดตัวนี้ได้หรือเปล่านะฮะ
อ่า
แต่ก็ถ้า
เอาก็ต้องต้องต้องเอาต้องเอาตีไปก่อนที่อ่าที่
แห่ด้ง
หมื่นสอง
ครับผม
ตีก่อนครั้งหนึ่งใช่ตีก่อนนะครับผม
เอาชัวร์เลย แล้วก็เหลือสามด้งไว้ใช้ความสามารถ
ใช่ครับผม
เอาละน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับพี่มากุโร่
อ่านั่นนั่นคือทางเดียวที่จะทำได้ดีที่สุดนะครับผมเพราะว่าทางฝั่งเอ็นดิ้นไม่เหลือ
ครับผมเอาละฮะ
life point แล้ว
วัดเลยนะครับคุณโปพีเจ็ดด้งไหม
ใช่
หรือ
อืม
ยังไง หรือจะเหลือไว้
อย่าอย่าต้องบอกว่าบางบางช็อตก็ไม่ควรเสียดายนะ
ครับผม
เพราะว่าถ้าเสียดายปุ๊บเนี่ยคือ
จริงๆ เพราะว่าคุณโปพีก็เหลือสอง life อยู่แล้ว
ใช่โอ้โหและเลือกที่หมื่นเดียวครับผม
โหแล้ว เอาหมื่นหนึ่งฮะ ต้องกาดหกพันนะฮะ
อ่าสี่พัน
เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับผม โอ้โหแล้วมีด้วยนั่นไง
โอ้โหเนี่ยครับผมแกมีให้ครับ
เอาละครับ ทีเนี้ยตัดสิน ต้องตัดสินใจแล้ว
เนี่ยเห็นไหมคือถ้าเกิดกาดเมื่อกี้จ่ายเพิ่มเนี่ย
อาจจะการไม่อยู่
สบายแล้ว
ครับผม
นะครับอืมแล้วก็ลุกตีอีกรอบหนึ่งครับ
ครับทิ้งเป็นทำฟาการอนะฮะ
อีกสี่พันนี่ครับผม
โอ้โห แล้วมีเรดิคอลบีมฮะ
นั่นไง นี่คือ
โอ้โหพอดีคำ
นี่คือ
กาดอยู่
เขาเรียกว่าเสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย
ครับผมใช่เลย
คือถ้าเกิดเมื่อกี้ปาดปาดไปหมดเนี่ย ตีรอบสองยังไงเขาก็กาดไม่อยู่
ครับผมใช่เพราะว่าต้องใช้ทั้งกาดทั้งอีเวนต์
ใช่ครับผม
แล้วก็อีกรอบหนึ่งได้แล้วโอคิคุอาจจะปิดเกมได้
แต่ว่าโชคดีที่มีแก๊งเบสลงมา
โอเคครับยังเหนียวเหนียวอยู่
อ่ะ แก๊งเบสลงเพราะเพราะมีสอง life ยังรับได้อยู่
ยังรับได้นะฮะ
ยังรับได้ถึงสอง life นะครับผม
ต้องดูว่าจะมีเนโกะมามูชิหรือเปล่า
อ่า แต่ว่าทางฝั่งนู้นเองเขาก็ตีตีได้สามครั้ง
ครับผม
ต้องระวังให้ดี
อ่า ผมไม่แน่ใจว่าบนมือเหลือเท่าไหร่นะคุณโปพี
อาจจะโดนอาจจะโดนทำลายก่อนหรือเปล่า ไม่มี ถ้าถ้ามีนี่คือเรียบร้อยเลยนะ
ครับผม เรียบร้อยเลย
ถ้ามีเจ็ตพิทัลนี่คือไปเลยนะ
เอาละครับ แล้วก็ใช้
มาแล้วครับ
อะไรก่อนอาจจะเอาฮอคินตัดบอนนี่ก่อน นะฮะ
อ่าใช่ฮอนี่ฮอกินตัดบอนนี่แล้วค่อยตีที่ leader อันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าเป็น
ครับผม
basic
ครับผมเป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้ว
ใช่แต่เอาตรงนะถ้า ending ลงค่าเอ่อคิดแร่แปดอีกใบหนึ่งนี่คือคุณโปรพีนี่คือหนักแล้วนะ
หนักเลยครับเพราะว่าต้องโถม ตีหนักๆเลย
ใช่ คือเขาจะมีฮอกินคอยคอยตีอยู่
ครับ
นะครับ ดังนั้นอ่าเนี่ยครับกาสองพัน
อ้าวแล้วมือหมดแล้วด้วยอย่างนี้
โอ้โห เรียบร้อยครับ
อุ้ยเอาแล้วแล้วก็ตีอีก
ลุกขึ้นมาตีกับตันคิดหนึ่งที
รับหนึ่งฮะ ขอเติมมือก่อน
แล้วก็
แล้วก็ตีเข้าไปอีก
อีกหนึ่งครั้งครับ จะเป็นละจะเป็น
จะต้องอาจจะต้องบล็อกอาจจะต้องบล็อกแล้วแหละ อ้าวบล็อกไปนะครับยังเหลือ
อ่าครับผมและลงมาครับเป็นคิดลายแปดครับผมแต่ว่าไม่มีด้งให้เสียบนะครับผมและลงมาเป็นชอปเปอร์
อุ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรแปดโอ้โห ครับผมแล้วโอ้โหได้เป็น blocker นะฮะ
แต่ว่า
จากความสามารถของคิด
แต่ว่าทางฝั่งของคุณโปรพีมีคิคุอยู่ ช็อตนี้
โอ้ใช่
ช็อตนี้คือคุณโปรพีต้องไม่เสียดาย ต้องไม่เสียดายคือต้อง
ใช่
all in
ต้อง all in
คือถ้าถ้าเล่นเหมือนเดิมนี่คือยังไงก็ยังไงก็ยังไงแพ้ เพราะว่าเธอน่าจะมีคิดสองตัว
ครับผมถ้าแล้วถ้าล้มคิดตัวตัวแรกได้เนี่ยอีกตัวหนึ่งเนี่ยดูดไม่ได้ด้วยเพราะไม่มีด้งติดนะครับพี่มากุโร่เอาแล้วตีครับแล้วเข้าด้วย
ใช่ครับ อืม อืม ต้อง all in
จากนั้น all in เรียบร้อยครับผมโอ้โห
เรียบร้อยครับ อื ม
จบเกมด้วยกัปตันคิด leader นะครับ โอเคก็ตาม step เลยเอาโอคิคุตีคิด
อ่า
คิดคอร์สแปดไปก่อนแล้วจับ blocker ชอปเปอร์เลสไป
ครับ อ่า ใช่
นะฮะโอ้ก็ เอ็ม วี พี เลยนะฮะ
ครับผม
คีโอคิคุของเรา
แต่เมื่อกี้อันตรายแอบอันตรายนิดนึง
มัน ครับผมยังไงครับ
ตรงที่ถ้าทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมี blocker หมดเนี่ย
ถ้ามีอ่า
ก็คือก็คือจะจะจะลำบากแล้วทีเนี้ย
ลำบาก ครับผม อาจจะต้องลุกคิดมาอีกรอบหนึ่งเพื่อตีซ้ำ
อ่าครับผมอ่ะก็เป็นว่าคุณโปพีนะครับผมก็เอาชนะไปได้นะครับผมก็ถือว่าเป็น
นะฮะ ก็เรียกว่าสูสีนะ
ใช่เป็นกัปตันกัปตันคิดที่เอาชนะลาฟาก้ารอได้คือโดยธรรมชาติอะลาฟาก้ารอเนี่ยจะเอาชนะทางฝั่งของกัปตันคิดได้ก็ต่อเมื่อคือกัปตันคิดไม่มีพวกแบบว่าตีฮอกินอยู่
<laughs> ลุ้นได้ลุ้นลุ้น ครับผม
ตัวอย่างฮอกินอ่ะไม่ต้องมี เพราะถ้ามีเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยคือลำบากเลย
อืม ลำบากเลยไม่ว่าจะโอคิคุหรือฮอคินเนี่ยโอ้โห
ใช่ คือคุณคุณโปพีเนี่ยแกแกมีทั้งโอคิคุ
ครับ
นะครับแล้วก็ฮอกิน
ใช่ ครบสูตร ครับตัด character board คุณ
นะครับ
Ending ได้กระจุยเลย
ใช่ทำให้ทำให้เวลาคุณ Ending เนี่ยต้องเคลียร์เนี่ยคือมันต้องเคลียร์หลายอย่าง
อ่าฮะ
นะครับเคลียร์ทั้งโอคิคุในเคลียร์ทั้งแบบว่าบอร์ดฝั่งตรงข้ามไม่ต้องตีแต่ว่าเขามี
ครับผม
blocker ทุกตัวคือจังหวะที่ blocker ขึ้นมาของทางฝั่งคุณโปโปพีเนี่ยมันมันมันดีมาก
โอพีครับ ใช่
คือมันขึ้นมาพร้อมกับเขาเรียกว่าเป็นจังหวะที่ต้องการพอดี
ครับผมก็คือฮอคินหรือโอคิคุตีไปสบายใจ
คือ ใช่คืออย่างน้อยมี
มี blocker รออยู่
blocker คอยรับอยู่ให้เพื่อนอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาคุณโปรพีเนี่ยคือแกเป็นลาฟาก้ารอที่บอร์ดหมดแล้ว
ครับผม ใช่
ช่วงท้ายคือบอร์ดไม่มีแล้วเพราะว่าโดนไถหมดคือมันลำบาก
ครับผม แล้วพอบอร์ดบอร์ดหมดอย่างนี้ไล่อะไรหนักๆมาบอร์ดก็ไม่เต็มอีก โอ้โหแชมเบิลก็ไม่ได้
ใช่คือ คือตัวคิดไล่แปดอะโอเคมันมันเก่งด้วยตัวของมันเองแต่มันไม่ได้สร้างมาเพื่ออยู่กับกับลาฟาก้ารอ
ครับ ครับผมใช่
โดยโดยตรงคือมัน
มันเป็นตัวเหมือนตัวเสริมอ่ะเออ
ใช่คือมันมันลงลงมาเพื่อที่ให้คนอื่นมาตีลาฟาก้ารอแทนที่จะไปตีตัวค่าไล่หนึ่ง
ครับผม
นะครับแต่ว่าพอพอลงมาตัวค่าไล่หนึ่งไม่มีเนี่ยก็
ไม่มี มันก็ <laughs> ครับ
ก็ใช่
ยิ่งยิ่งเป็นเหยื่อของฮอคินของคุณ
อ่าแต่ว่ากลับกันถ้าเกิดไปเจอไปเจอ
อ่า คุณโปพีอีก
deck อื่นอาจจะอาจจะสู้อาจจะสู้ได้สบายกว่านี้นะครับแต่ว่าพอมาเจอเขียวเนี่ยมันมันเป็นเรื่องของการลุกตีลุกตีซึ่งมันเสียเปรียบ
โอ้ ได้เลยนะฮะสู้ได้เลย ลูกตี ครับผม แล้ว
นะครับ
หนักๆทั้งนั้น ติดด้งเนี่ยเขาก็ตีสองรอบ
และ และกำลังคิดอยู่นะว่าชุดหน้าเนี่ยเจอสีดำเนี่ยโอ้โหลดค่าไล่ลงไปเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ แล้ว
ล็อกล็อกคอเข้าห้องขังอิมเพลดาวเรียบร้อย
ใช่ แล้วลดไม่เยอะด้วย เพราะว่า cost เราต่ำๆอยู่แล้ว
ใช่ครับผมครับ
เจออีเวนต์ใบหนึ่งเนี่ย cost ศูนย์แน่นอน
ถูกเพราะว่ามันส่วนใหญ่ใน base อยู่ที่ลบสอง
นะฮะ
ลบค่าไล่สอง
ใช่ blocker นี่โดนเคลียร์ง่ายเลย
ใช่ก็ดังนั้นเนี่ย
ต้องรอดู
meta หน้าเนี่ยคือลาฟาก้ารอผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าเขาจะอยู่ยังไง
อ่าครับต้องรอดู
อ่าแต่ว่า
full spoil นะตอนนี้อาจจะ
อ่า
มีฉลับฉลับมาแค่ใบสองใบ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าพอเปิดมามาปรากฏว่าโอ้โหมีทั้งทำลายเพียบเลย
นะฮะ
<laughs> ตอนแรกนึกว่าจะมีแค่นี้โอ้มาอีกเพียบเลย
ราคาตกเลย
โอ้โห
<laughs> หมดกันรอใบละแปดร้อยตุนไม่เยอะ
โอ้
<laughs> เรียบร้อย ต้องรอดู
อ่าใครใครที่ตุนอยู่ช่วงนี้ก็รีบขายนะครับผม
เอามาขายผมเลย
รับที่หกร้อย
สี่ร้อย เอาหูโดนตัดราคา
เฮ้ยคุณเอาสี่ร้อยเหรอทำไมคุณเอาแบบหักคอไงเนี่ย
โอ้โห
อ่านี่
ต้องรอดูต้องรอดู
กำลังแข่งขันกันอยู่นะครับ
นะฮะ ยังไงก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะฮะ
อ่านะครับผมก็คือ
ที่
Kid and Kid นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับการ์ดเกมภาษาญี่ปุ่นนะครับต้องเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ
อ่าครับผม ครับ
Vanguard Buddyfight Virtuos Battle Spirit Light of Bird นะครับ Digimon Yu-Gi-Oh แล้วก็ One Piece ครับผม
ครับผม โอ้เยอะแยะมากมายเลย เลือกช็อปัเลือกเล่นกันได้เลยนะฮะ
คร บ ครับผม
แล้วก็ร้านการ์ดชั้นนำอีกสองร้านคือร้าน HalouiS 's Home แล้วก็ร้าน
ครับ
Modern Card นะครับ
ครับอยู่ที่ All One ชั้นสี่ครับผม
ครับผมอ่า ไปไปง่ายครับ
ก็
สมัยนี้
ใช่ครับก็นั่งแท็กซี่ไปก็ถึง
มีรถไฟฟ้า อุ้ย รถไฟฟ้าก็ได้แพงไปโอ้
อ๋อ โอเค
และได้ข่าวว่าจะขึ้นราคาแล้วด้วยนะ
ที่ไหน
รถรถแท็กซี่นะครับ
อ๋อโอเคทุกวันนี้ยังเรียกยากเลยจะขึ้นราคาแล้วเหรอ
อ่า <laughs> เอาเหรอครับ โอเค ก็อาจจะเรียกง่ายขึ้นเนี่ย พอขึ้นราคาแล้วเนี่ย
ผมว่านะพอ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 ขึ้นราคาเสร็จแล้วเนี่ยจะมีไหม
อะไรฮะ
ต้องเติมน้ำมัน เติมแก๊ส
อาจจะน้อยลง
ล้างรถ
อาจจะน้อยลง
ส่งรถ
นี่เจอเจอมาเลยใช่ไหมครับ
ไปโอ้โห
เรียกเรียกแก๊ปก็ได้ทางนั้นนะครับ
ต้องรีบไปส่งรถครับ ดูนาฬิกา เอ้ย เดี๋ยวนะ
<laughs> ครับผม
ส่งรถพี่ส่งรอบกี่โมงครับผมครับ
โอ
เอ่อนะครับ
้
รีบส่งรถครับผม
ครับผม <laughs> ก็ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวโดนค่าปรับไง เดี๋ยวโดนค่าปรับ
อ่าโอเคโอเค
ไปส่งรถไม่ทัน
โอเค แต่ว่ารถเขาส่งกันสี่โมงเย็นกับตีสี่
นะฮะ โอ้โห นี่เคยขับมาใช่ไหมฮะ
ไม่ ผม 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 ผมแบบคาใจมากกับการส่งรถ ผมไปถึงก็ไป search ดูว่าแท็กซี่มันต้องส่งรถกันกี่โมง
<laughs> แสดงว่าโดนมาจริง แหมไม่น่าเปิดประเด็นนี้เลยคือของขึ้นเลยนะ
<laughs> เอ
<laughs> โดนมาจริงนะครับ
อ อ่าโอเคนะครับ ก็หวังว่าจะดีขึ้น
ครับผม
นะครับส่วนว่าตึก ตึกทางฝั่งของ ออยวันไปง่ายจริงๆ เพราะว่าต่างที่ผมเคยไปมา
ครับผม
ผมนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่ เอ่อ ที่สถานีตรงรัชดา
อืม
แล้วก็นั่งไปลงสามยอด
ครับผม
ขึ้นมานะครับนิดเดียว
เอ็มอาร์ทีเอ็ม อาร์ ที
อ่า เอ็ม อาร์ ที ขึ้นมานะครับ
ครับผม
จากสถานีสามยอดปุ๊บ เจอเลยเดินมานิดเดียวใช
เดินข้ามบึ๊ดเฉลียงเฉลียงกันนิดเดียวถึงเลย
่ แต่อย่าเดินผิดทาง บางคนไปไม่ดี
อ้าว
เปิด Google Map สักนิดนึง แล้วเขียนว่า
ครับผม
Always One แค่นั้นเอง
นี่วันครับผม โอเค
นะครับผม
ประมาณนี้ เดี๋ยวรอบหน้าจะเป็นรอบที่เท่าไหร่ครับพี่มาโกโล
รอบที่เจ็ด
เจ็ดโอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
และโอ้โหเร็วมาก
นี่ถ้าเกิดว่าตัดกันที่แปดรอบนี่ก็
เฮ้ยเดี๋ยวนะ วันนี้ไวไปป่ะ บอกทีมงานว่า บอกบอกคนจัดว่าขออีกสักสี่รอบ
สี่รอบเลยเหรอ ถามผู้เล่นด้วยครับ จะหลิวเล่นหรือเปล่า
แข่งเพิ่มอีกสักสี่รอบได้ไหมอยากพากต่อ
โอ้โห คือส่วนตัวผมเนี่ย ผมเคยเล่นนะห้ารอบผมก็เริ่มแบบปวดหัวตึงๆแล้วมิดมิดเพกระจุยเลยรอบท้ายๆเนี่ย
อ๋อปวดหัวแล้วใช่ไหม อ่า
นะฮะ
คืออยากจะเป็นแชมป์เนี่ย คุณต้องแข่งอย่างน้อยเก้ารอบแบบว่าสบายๆเหลือๆให้ได้
ใช่ต้องต้องต้องฝึกต้องฝึกเล่นบ่อยๆ ให้สมองมันรับได้นะฮะ
ใช่ ลบแนะนำให้ฝึกเล่นกับตัวเอง ตัวฉันอีกคนนึง
อ๋อ นั่ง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 เทียน
นั่งอยู่ในกระ
ปุ๊บ
นั่งแข่งกันในกระจกแข่งกับตัวตนในกระจกของเรา
ครับผม ฟังดูน่ากลัวนะตัวฉันอีกคนหนึ่ง ถ้าเป็นคนยุค เก้าสิบ เนี่ยจะรู้จักคนนั้นคือใครฮะ
ครับผม อ่า คนนั้นนะครับ ก็คือทางฝั่งของอาเทม
เอ้ยโอ้ใช้ได้
นะครับผม
<laughs> โอเค
คือถ้าเป็นยุคนี้ก็อาจจะเป็นแบบว่า ก็ไม่กล้าพูดด้วยแหละ
โอเคใช่
อยู่ๆก็พูดกับอีกคนนึงอยู่ใน
นั่นน่ะสิครับ <laughs> คนรอบข้างจะกลัว
<laughs> มาสิตัวฉันอีกคนนึงออกมา
ครับผมจะเป็นการ์ตูนเรื่องยูกินะฮะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> โอเค ก็จบไวเหมือนกันนะรอบนี้จบไว
อ่าใช่
จบไวทุกรอบเลยนะวันเนี้ย
วันนี้เนี่ย
ไม่มีหมดเวลาเลย
วันนี้คือคัดมาเนี่ยคือเป็น deck rush ทั้งนั้นเลย
อือหืออือหือ
ไม่ใช่แบบว่าเป็น deck ตั้งบอร์ดมาเตอมาเจอจ้องหน้าโตเตโตเต
ใช่ สีม่วงไคโดก็เร็วนะวันนี้
คือผมว่าทุกคนเรียนรู้ว่าการที่ตีให้ไวจบให้เร็วที่สุดเนี่ย ก่อนที่ฝั่งตรงข้ามจะตั้งบอร์ดได้ มันเป็นสิ่งที่จะทำให้ชนะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อยให้ตรงฝั่งตรงข้ามเนี่ยสร้างบอร์ด หรือว่าตั้งกระดานของตัวเองได้เนี่ย คือโอกาสแพ้มาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อย่างเช่นบางบางคนเจอไคโด
ครับผม
อันนี้ อันนี้ประสบการณ์ตรง
อ่ะฮะ ยังไงฮะ
จากที่เราเคยเล่นแบบว่า turn หนึ่ง turn สองตั้งนู่นนี่นั่น ปรากฏว่าตีตั้งแต่ turn สองเลย ตีได้ตี ตีได้ตีตีได้ตี
<laughs> ตีได้ตี ครับผมเสียบด้งตี
คือตี
เสียบด้งตี
เพราะเรารู้ว่าทางฝั่งไคโดเนี่ยจะมีจะจะมาเก่งกันตอนที่ค่าค่าคอร์สหกขึ้นไป
ครับผม
นะครับ คอร์สหกนี่คือจะระวังมาก
อ่า
อ่างั้นเราต้องรีบตีก่อนนะครับผมก็ต้องไปพลิกแพลง
ครับผม
สิ่งที่จะทำได้คือต้องแข่งบ่อยๆ
มัน
เล่นบ่อยๆ
มันเจอพวกแบบใบทำลายตรงๆ อย่างเจ็ตพิทอลหรือคิงหรือฮุสฮูอะไรอย่างงี้ได้แหละครับ ก็เลยแบบรีบๆโถมตีไป
อ่าใช่
ไม่ไม่ไม่อยู่เป็นเหยื่อให้เขาดีกว่า
อ่าถูกนะครับ เพราะว่ายังไงสุดท้ายการแพ้ชนะครับ
ครับผม
เข้าวัดกันที่ life point หมดก่อนนะ
อ่า
อ่า
ไม่ใช่ว่าใคร spam board ได้เต็มก่อน
ใช่นะครับ
นะฮะ
ผมเหมือนแบบเล่นฟุตบอลเนี่ยส่งส่งเยอะไม่ได้ชนะนะครับต้องยิงประตูเข้า
ครับผม <laughs> ดูดูที่แต้มนะฮะ
ใช่นะครับ ดังนั้นก็เวลาคนที่สำหรับคนที่เพิ่งแข่งวันพีก็อาจจะต้องแบบลองลองดูว่าบางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นนิดนึงบางทีเราเล่นเจอแบบเนี้ยเล่นแบบเดิมๆเนี่ยแล้วมันไม่ชนะเนี่ยจริงๆ
อ่า ครับผม
deck มันอาจจะไม่ได้แย่นะเพียงแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นนิดนึงจากที่เราช้าก็มาเร็วให้มันเร็วมากขึ้น
อืม ครับ ครับผม อ่า ครับผม
นะครับ จากที่เราสู้ไม่ได้ก็เปลี่ยนการ์ดในมือ
<laughs> เปลี่ยนยังไงครับ
นะครับ ก็ใส่ใส่เสื้ออย่างเงี้ยมา
ใน ในแขนเสื้ออย่างเงี้ยเหรอ
นะครับ ผมเวลาหยิบการ์ดก็หยิบอย่างนี้ออกมา
ไม่ได้นะครับโอ้โหโดนเรียกจัดเลยปรับแพ้เผลอ
ความสามารถบอกก็บอกให้มันเว่อร์ๆเข้าไว้
<laughs> มันเป็นญี่ปุ่นคู่แข่งอ่านไม่ออก
ใช่
อ๋อโอเค ไม่ได้นะเดี๋ยวโดนยึดรางวัล
ไม่เพราะเพราะว่าคิดเองคิดเขามีแอปพลิเคชันอยู่
อ๋อใช่โดนอาจจะโดนเช็คอ่าเปิดแอปแปล
นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับใครที่เล่นการ์ดยูกิที่เล่นการ์ดโปรอ่าเล่นการ์ดในส่วนของวันพีซ
แม่นอ่า
ไวชวัตอะไรต่างๆ แล้วมันเป็นภาษาญี่ปุ่นไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกง เพราะเขามีแอปอยู่นะครับผม
ครับผม เค เค Card Info
ใช่
อ่า
เข้าไปเนี่ยบอกได้เลยอ่ะโอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งกลับมา
ครับผม
เรามาพบกันแข่งขันในรอบที่ เจ็ด กันนะครับสำหรับการแข่งขัน One Piece Flagship นะครับพักกันสักครู่เดียวครับ
ครับผม ครับผม